สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเช็คดูทุเรียนที่ผมได้เสียบทิ้งเอาไว้นะครับ มาเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะติดหรือเปล่านะครับ สามอาทิตย์ก่อนผมได้มาเสียบทิ้งไว้นะครับ ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นแรกกันเลยนะครับ มาดูต้นแรก ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างบน ผมเอาเทปพันเกลียวนะครับ ซึ่งเทปพันเกลียวก็มีคุณสมบัติในการกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ เอาพันทับผ้าเทปไว้ข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวมาดูยอดที่เราเสียบนะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับยอดนี้ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ยอดดำแล้วนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะเสียบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับนี่นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่สองกันนะครับ อันนี้คือต้นที่สองที่เสียบไว้นะครับ ปรากฏว่ายอดดำเหมือนกันนะครับ ไม่ติดเหมือนกันนะครับต้นนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ พยายามซูมใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ ถ้าเสียบทุเรียนตอนหน้าฝน ถ้าฝนตกหนักๆนะครับ โอกาสยอดเน่าสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สามกันเลยนะครับ มาดูต้นนี้กันนะครับ โอ้โห ต้นนี้ก็ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ มดเจาะเป็นขุยนะครับรอบต้นเลยนะครับนี่นะครับ ผ้าเทปเป็นขุยหมดเลยนะครับเขาเจาะเป็นรูเป็นรูเป็นรูนะครับ ถ้ามดเจาะอย่างนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ อากาศเข้าไปนะครับ ยอดแห้งไปแล้วนะครับ ดำไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าหน้านี้ มดเขาก็จะอาศัยหลบฝนด้วยนะครับเขาก็จะเจาะไป อาศัยอยู่ใน ผ้าเทปนะครับ สามต้นแล้วนะครับเรียบร้อยหมดนะฮะ เรียบร้อยนี่ก็คือไม่ได้ติดนะครับตายนะครับ อ่า เดี๋ยวเสียบใหม่นะครับ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สี่กันนะครับ ผมเสียบไว้สี่ต้นนะครับ อ่า ต้นที่สี่ติดนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่นะครับเห็นยอดไหมครับ นี่นะครับ ต้องเอามือบังไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะย้อนแสงนะครับนี่นะครับ ติดนะครับ นี่นะครับ ปลายยอดยัง เขียวอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็แปลกมากนะครับเพราะว่าต้นนี้ก็มีมดเจาะเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเจาะหลังจากที่ ยอดเขาติดแล้วนะครับ ก็เลยไม่เป็นอะไรนะครับ นี่นะครับยอด ยอดนี้ติดแล้วนะครับต้นนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆนะครับผมพยายามพยายามให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะครับ อ่า นี่นะครับ ปลายยอดเริ่มบานออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับเม็ดตาข้าวสารก็เริ่มจะ แตกตรงข้อใบนะครับพร้อมที่จะแตกออกมาเป็นใบแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับ น่าจะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นนะครับนี่นะครับแต่ติดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาเสียบซ่อมอีกสามต้นนะครับ ที่ไม่ติดนะครับ ต้องเอาให้ติดให้ได้นะครับ อุปสรรคของการเสียบทุเรียนหน้าฝนก็คือถ้า ช่วงไหนฝนที่ตกหนักๆนะครับก็มีความเสี่ยงที่ จะทำให้ยอดนั้น เน่าไม่ติดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพักกล้องไว้ก่อนนะครับ ถ้าเสียบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอพักกล้องไว้ก่อนนะครับ เป็นอันว่าเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบซ่อมต้นที่ไม่ติดนะครับ สามต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ จะเป็นยอดของพันธุ์หนามดำนะครับหรือโอชีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เสียบได้แป๊บเดียวนะครับมด มาแล้วนะครับ นี่นะครับ จะกัดผ้าเทปอีกหรือเปล่านะครับนี่นะครับ อ่านี่เห็นจะๆเลยนะครับมด มีความเสี่ยงสูงนะครับถ้าเขาเจาะไป ข้างในนะครับ ก็จะทำให้อากาศเข้านะครับเห็นไหมครับกำลังตอมอยู่รอบๆแผลที่เราเสียบเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์หนามดำเหมือนกันนะครับต้นนี้ นี่นะครับ นี่นะครับมด ตัวอันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเขาเจาะเข้าไปแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ จะต้องเสียบใหม่อีกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องหายาหาอะไรมาโรยนะครับไม่งั้น คิดว่าเขา เจาะแน่ๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สามนะครับ ต้นนี้ผม ใช้ยอดของพันหลงลับแลนะครับ มาเสียบนะครับนี่นะครับ ข้างบนก็ใช้ผ้าเทปพันเกลียวพัน เหมือนเดิมนะครับ เวลาฝนตกหนักๆป้องกันฝน ที่ไหลมาจากด้านบนนะครับได้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าใครมีข้อเสนอหรือว่าข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ